ผมเองไม่เคยผ่าตัดไม่เคยทำอะไรกับร่างกายเลย ฉะนั้นจึงเกิดความกังวลและกลัว ความไว้ใจกับความเชื่อมั่นในทีมแพทย์มากกว่า ที่ส่งผลในการที่ว่าเราจะกล้าไม่ได้มีความวิตกกังวลในการรักษา รู้ตัวเองก็ตอนที่ไปตรวจประจำปีที่โรงพยาบาลประจำนะฮะเขาตรวจค่า EKG นะครับอายุเกิน 40 เขาก็จะตรวจอยู่แล้วคุณหมอที่ทางโรงพยาบาลก็ให้คำแนะนำว่าควรจะตรวจในเรื่องของหัวใจโดยเฉพาะอีก พอรู้ว่าตัวเองเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับเป็น AF เนาะครั้งแรกที่รู้เลยก็กังวลไหมกังวล ผมจะมีข้อจำกัดเนาะในเรื่องของที่อยู่จันทบุรีเนี่ยมันอยู่ต่างจังหวัด ฉะนั้นน่ะเวลาเข้าที่กรุงเทพหรือหาหมอเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเวลา มีเวลาน้อยเราต้องการรักษาให้ไว ในความรู้สึกผมเองเนี่ยเรารู้ตัวเร็วเราก็รักษาไวแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะหายได้ดีกว่า
ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะในผู้ป่วยรายนี้คือภาวะหัวใจห้องบนเต้นผิดจังหวะชนิด Atrial Fibrillation AF นะคะเกิดจากการมีสัญญาณไฟฟ้าผิดปกติกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบนะคะในห้องข้างบนนะคะทำให้หัวใจห้องบนไม่สามารถบีบตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพภาวะนี้มีความสำคัญเพิ่มโอกาสการเกิดลิ่มเลือดอุดตันโรคหลอดเลือดสมองภาวะหัวใจล้มเหลวแล้วก็สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อม ภาวะนี้พบบ่อยในผู้สูงอายุนะคะแต่ปัจจุบันก็พบบ่อยขึ้นในกลุ่มผู้ใหญ่วัยทำงานนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีภาวะความดันโลหิตสูงภาวะอ้วนนะคะภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับในกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวาน ผู้ป่วยที่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะหรือผู้ที่สูบบุหรี่ในผู้ป่วยรายนี้พิจารณาการคุมจังหวะการเต้นหัวใจค่ะเพราะว่าผู้ป่วยมีอาการค่อนข้างมากแล้วก็เริ่มมีกล้ามเนื้อหัวใจห้องล่างซ้ายอ่อนแรงค่ะ
มันมีวิธีการ 1 2 3 ฉะนั้นวิธีการ 1 มันมีข้อดีข้อเสียไง วิธีการที่ 2 มีข้อดีข้อเสียไง วิธีการ PFA เนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไง ฉะนั้นน่ะมันเหมาะกับผมเนี่ยก็คือใช้วิธีการนี้ก็เลยมารักษาด้วยวิธีการนี้
โดยทั่วไปการจี้ไฟฟ้านะคะมีได้2แบบค่ะการจี้ด้วยความร้อนผ่านภาพ3มิติแบบที่2คือการจี้ด้วยความเย็นค่ะแต่ในผู้ป่วยรายนี้เราเลือกใช้การจี้ด้วยไฟฟ้าแรงสูงหรือที่เรียกว่า Pulsed Field Ablation ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะเป็นเทคนิคใหม่ซึ่งไม่ได้อาศัยความร้อนหรือความเย็นค่ะ การจี้ด้วยไฟฟ้าแรงสูงหรือที่เรียกว่า Pulsed Field Ablation นะคะ เป็นเทคนิคใหม่ โดยไม่อาศัยความร้อนหรือความเย็นนะคะ มีความแม่นยำค่อนข้างสูง เลือกทำลายเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจได้อย่างเฉพาะเจาะจง โดยไม่ทำลายเนื้อเยื่อรอบข้างนะคะ อย่างเช่น หลอดอาหารเส้นประสาทหรือว่าเส้นเลือดนะคะ ระยะเวลาในการจี้รักษาก็น้อยลงนะคะ เหลือ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ จึงช่วยลดภาวะแทรกซ้อนนะคะ และผู้ป่วยก็ฟื้นตัวเร็วนะคะ ขั้นตอนการจี้ไฟฟ้าหัวใจ มีการใส่อุปกรณ์ผ่านทางหลอดเลือดดำที่บริเวณขาหนีบ เข้าไปยังหัวใจห้องขวาด้านบน ผ่านไปยังห้องซ้ายด้านบน ตัวสายถูกออกแบบให้มีโครงสร้างแบบ 5 ก้าน ในรูปแบบบาสเกต และปรับเปลี่ยนเป็นรูปดอกไม้ flower ซึ่งเป็นรูปทรงที่เหมาะสมและเข้าถึงในตำแหน่งที่ต้องการจะจี้ บริเวณปากหลอดเลือดดำและแนวรอบ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากการจี้ไฟฟ้าหัวใจนะคะ ผู้ป่วยรายนี้หัวใจก็กลับไปเต้นเป็นจังหวะปกติ สามารถกลับไปทำงาน กลับไปออกกำลังกาย ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ ไม่มีอาการใจสั่น ไม่มีอาการเหนื่อยง่าย คำแนะนำหลังการจี้ไฟฟ้าหัวใจนะคะ ง่ายๆนะคะ 1-2 สัปดาห์หลังการจี้ หลีกเลี่ยงการยกของหนักนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายอย่างหนักนะคะ รับประทานยาตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ ในระหว่างนี้ถ้ามีอาการผิดปกติอย่างเช่น ใจสั่นเหนื่อยง่าย ให้รีบกลับมาพบแพทย์นะคะ
สิ่งที่กลัวจริงๆเลยก็คือสิ่งที่เราไม่รู้ แล้วกว่าที่จะรู้เนี่ยมันสายเกินไป สุดท้ายคนรอบข้างเราจะเสียใจกับสิ่งที่เราไม่ดูแลตัวเอง เพราะรู้ว่าหัวใจเป็นเรื่องที่สำคัญ กว่าที่มันจะบ่งบอกเนี่ยแสดงว่ามันหนักแล้ว แล้วมันคือเกิดอันตรายได้ง่าย ยิ่งเจอไวมันยิ่งรักษาได้ไว